นี่คือสถานการณ์ของวันนี้ค่ะ คุณลุงไปกายภาพบำบัดอีกแล้วค่ะ
Ta og støtte her nå.
Det er ikke sånn ekstremt lange turer, men jeg kjører til Oslo noen dager i uka.
Ja.
Par dager i uka.
Og det funker.
Der begynner det å gå. Au, au, jo, jo.
Nei da, begynner ikke der ennå.
Jo, jo, jo. Litt, ja.
Så har du jo gått over hundre grader. Så sammenligna med sist,
Ja.
så har du jo ti til tjue grader mer.
Ja, så ja, da har du det. Ja, det er det jeg sier.
Ja. Det er fysisk kjeft dette, Paul. Ikke sant? Så du har jo hundre, hundre og fem grader. Hvor, ja, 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 ja. Hvor er du kjenner det strammere enn nå?
Det er bare her.
Ja, veldig bra. Og det er helt normalt.
Ja.
Det er jo ti grader.
Ja.
Så hvis vi tester mavliggende bøy i forside lår her nå, så ser du at nå er det jo nitti.
Mm.
Men du kjenner det stramme godt her, eller?
Ja, men det strammer <laughs> like ja, nå- ja, litt grann nå, ja. Ja.
Ja. Så eller i forsida av låret.
Nei, litt, nei, det er ikke, men det er liksom litt grann, s- ikke smerte under kneskåla, ikke sant? Det er så, ja.
Her. Ja. Press mot meg igjen nå. Kom igjen.
Ja, jeg prøver, da.
Ja, men gjør det det beste du kan, da.
Jeg kan ikke noe mer. For nå begynner jeg å presse i låret og au.
Og, og slipp opp.
Ja, ah.
Slipp, slipp, slipp.
Ja, men det
Ikke sant? Så du kjenner jo her nå, Perl, at jeg kan jo gå på videre.
Ja, ja, du kan kanskje åh, God.
สวัสดีค่ะทุกคน น่าสงสารคุณลุงจังเลย เมื่อกี้ก็ดัดขาคุณลุงเจ็บไปทะเลาะกับเขาอะค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วแล้วก็มาปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานค่ะ ยกสูงเลย งอขาน้อยมากเลย แค่งอขาเยอะๆ งอขาเยอะๆ ก็ต้องเอาที่นั่งลง อาการแกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แกปั่นได้ไวขึ้นค่ะ ปั่นจักรยานกับคุณลุงค่ะ ปั่นเล่นๆ แต่แกออกกำลังกายจริง แต่ว่าแม่เพ็ญมากับแกก็เลยมาปั่นเล่นๆ ฆ่าเวลา ตอนนี้ไม่มีใครก็เลย ปั่นออกกำลังขาไปด้วย เนี่ยค่ะ เออ
Hei.
เฮ้
Hansen.
มาเป็นเพื่อนแกค่ะ ก็เลย ปั่นเล่นไปด้วยฆ่าเวลา รอแก <laughs> มาจักรยานอีกอันหนึ่งค่ะ งองอขาเพิ่มขึ้น งอเข่า งอเข่าเยอะกว่า จักรยานเมื่อกี้ค่ะ แกก็จะเริ่มช้าๆงอเข่าเยอะเลย
Mm.
อืม det er fin bøyd. Mm, kjenner motstand, ikke sant? Kjenner litt.
Ja, ja.
Ikke mye.
Skjønner.
Mm, det er bare skal kjenne. Mm. แกจะหัดงอเข่า
Mm.
อืม ปั่นอย่างระวังเลยค่ะ เพราะว่าเข่าแกตึง
Mm.
จับเข่าตลอดเลยอะ คุณบาเลสิกแกไม่กล้าเดินให้มันไปลงไปก่อน โอเค อืมก็เยซูpå andre sida.
Jeg går en til ned.
Her sånn.
Ja, sånn. Så går jeg dit. Så går jeg dit, og da må jeg bøye det kneet litt.
Ja.
Oi. Det gikk, det.
Ja. เออโอเค <laughs> แกกลัว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงมาได้แกกลัวมาก กลัวว่าแกจะกลิ้งลงหรือว่ากลัวแกจะร่วง <laughs> เสร็จแล้วค่ะ โอเค ไม่ gå foran. Vil du at jeg skal gå foran?
Ikke det. Men det var her.
Mm. Tar et valg og så gå alene. For jeg kan ikke bli med deg overalt.
Det er heis her i bygget.
Han skal prøve å kne.
Å, skal prøve kneet.
Ja, ø øve på å greie seg selv.
Øve litt.
<laughs> Øve litt.
Ikke der.
ลิฟต์ก็มีแต่ว่าไม่ขึ้น เพราะว่าแกต้องฝึก ฝึกลงบันได
Jeg er snill, jeg.
Skal sette deg litt.
Nei, nei, det er greit.
Vil du sette deg dit?
เดินออกกำลังขาต่อค่ะ ยืดเส้นยืดสายหลังจากไปบำบัดรักษา ก็จะเดินผ่านเมือง เพราะว่าบรรยากาศดีมากเลย เดินออกมาแม่เพิ่นถามว่าจะไปเดินสักหน่อยไหม เป็นการออกกำลังกาย ขาแกเดินดีขึ้นค่ะ จะเป๋นิดนึง ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้นะ แต่แม่เพนอะรู้ บวมนิดนึงแล้วก็เป๋นิดนึงอยู่ เนี่ยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีแต่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ อากาศยังไม่ร้อนยังหนาวอยู่ อากาศดีแต่ลมเย็น เดินรอบรอบตึก ชมบรรยากาศหรือว่ารับบรรยากาศนะคะ อากาศดี ในเมืองคนคึกคัก <laughs> แดดดีมากนะคะ คนก็จะเยอะนะคะ ตอนเย็นๆ หลังเลิกงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ เนี่ย บางคนก็บางร้านก็เยอะแล้ว คนเต็มเลย แดดดีเขาก็ออกมาข้างนอกกันค่ะ ไม่ยอมคลิปค่ะทุกคน ขึ้นบันได เป็นการฝึก รอบนี้ก็รอบที่สองที่แกขึ้นบันไดนะคะ ไปบำบัดกายภาพมา ก็เลยลองฝึกขึ้นบันไดดู